นะครับวันนี้นะครับก็ นั่งพูดคุย ต่างๆนะครับมี FC ถามเข้ามาเยอะนะครับว่าปู่จะเดินทางลงไปบ้านกกอกเมื่อไหร่ นะครับก็อย่างที่บอกแหละนะครับเตรียมความพร้อมนะครับเตรียมความพร้อม นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับมันสำคัญตรงเรื่องเกี่ยวกับนะครับค่าเดินทางต่างๆเนาะนะครับปู่ต้องหาด้วยตัวเองนะครับก็จะไป นะครับรับปากแล้วก็ต้องไป เนาะรอเวลาหน่อยนะครับบางคนบอกว่าถามว่าทำไมไม่ นะครับขอความช่วยเหลือมายัง FC นะครับไม่นะครับไม่ นะครับมันผิดนะครับผมจะบอกให้นะครับมันผิดกฎหมายและเรียนรู้ไว้เลยนะครับมันผิดกฎหมายนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการเรี่ยไรนะครับจำไว้นะ ไม่รู้แหละในกรณีอะไรแล้วแต่ที่ขอนะครับการเรี่ยไรจากนะครับบุคคลที่3นะครับจะได้เรียนรู้ไว้ไม่ว่าจะเรื่องนั้นจะถูกหรือผิดแล้วแต่ต้องมีการขอใบอนุญาตนะครับจำไว้นะที่ลุงพล นะครับผิดก็ตรงนี้แหละนะครับเรื่องเกี่ยวกับการเรี่ยไรมันต้องมีใบนะครับถ้าลุงพลขอใบอนุญาตในการเรี่ยไรแล้วเนี่ยได้นะครับไม่ผิดกฎหมาย นะครับเรื่องเกี่ยวกับพรบเรี่ยไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็รอหน่อย นะครับอย่าให้ปู่สะสางงานนะครับต่างๆให้เรียบร้อย นะครับเราก็จะลงไปดูคืออย่างเป็นกลางที่สุดนะครับแล้วก็ขอแจ้งมายังนะครับกับพี่ๆน้องๆนะครับในกลุ่มนะครับ หนึ่ง อย่าเอารูปนะครับรูปนะครับของนะครับพี่อัจฉริยะนะครับมาลงโพสต์ในกลุ่มนะครับโดยเด็ดขาดนะครับผมบอกก่อนนะผิดนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันผิดตรงที่ว่า1นะครับไม่ผิดกับคนที่โพสต์ถ้าคนโพสต์เนี่ยใส่แคปชั่นนะครับที่นะครับดูแล้วเป็นการเกลียดชังเนี่ยไม่ได้นะ ต้องบอกก่อนนะ2นะครับ คนที่ <coughs> เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยต้องระวังด้วยนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับมก.นะครับมาตราหมิ่นประมาทเนาะนะครับบางทีพวกเราแบบ เข้าใจนะครับว่ารักลุงพลเข้าใจว่าห่วงแต่บางทีบางสิ่งบางอย่างอารมณ์ห่วงเนี่ยเราต้อง กดมันไว้นะครับกดมันไว้นะครับบางทีเราไม่รู้กฎหมายมันก็เลยออกจากภาพได้ นะครับสวัสดีครับคุณปุยานาวาในยามเช้า นะครับผมก็บอกแล้วนะครับว่าผมก็ยังยืนอยู่ข้างนะครับลุงพลนะครับเดี๋ยวขอผมไปถึงที่ก่อนเนาะ ไปแน่ นะครับ นะครับเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆยูทูบเบอร์ ก็นะครับ โทรประสานงานกันเข้ามานะครับบอกว่าเรื่องค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันไม่มีปัญหาแต่ผมไม่เอานะครับไม่เอา นะครับผมบอกแล้วบอกว่าไม่เอานะครับนะไม่ผิดนะครับถ้าเขาให้มาแบบนะครับไม่ได้มีการเลี่ยรายหรือไม่ได้อะไรนะไม่ผิดนะครับให้ผมมาได้นะครับแต่ว่าผม ไม่ขอเอานะครับ เพราะว่าหนึ่ง นะผมอยากจะดูไปเรื่อยๆก่อนไง ผมลงไปแน่เพราะว่าผมโทรประสานงานกันแล้วเนาะเดี๋ยวขอโทรประสานงานกับลุงพลป้าแตนนะครับแล้วก็ชาวบ้านกกอกก่อนนะครับผมก็อยากจะลงพื้นที่แหละไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ จะออกอาการอะไรกันยังไงเนาะนะครับเราก็พูดกันตรงๆอะฮะในฐานะประชาชนคนหนึ่งในตามด้านกฎหมายทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผมบอกกับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ใน FC ของลุงพลทำอะไรต้องเห็นแก่กฎหมายนะครับเราอย่าไปทำตามเขานะครับเขาจะทำยังไงปล่อยเขานะครับ เราอย่าไปทำตามเขาถ้าเราทำตามเขาเราก็ไม่ต่างอะไรจากเขาเนาะนะครับอันนี้ให้ข้อคิดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางสิ่งบางอย่าง นะครับมันละเอียดอ่อนนะครับอย่างพวกท่านเนี่ยทุกท่านไม่รู้ นะครับ แล้วก็ขอบคุณ นะครับผู้ใหญ่ นะครับใจดี นะครับที่นะครับโทรมา หาผม มีอะไรนะครับก็บอก ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรครับท่านนะครับไม่มีอะไร นะครับบอกว่าผมมีอะไรกับพี่อัดหรือเปล่าใช่ไหมไม่มีนะครับผมไม่มีแต่ผมแค่อยากจะดูความถูกต้องเฉยๆ นะครับคนเราเป็นถึงผู้นำสังคมนะครับเป็นถึงประธานชมรมนะครับแต่ว่านะครับแจ้งความมั่วไปหมดเลยนะครับโอ้มันไม่ใช่แล้วนะครับทำไมไม่ไปเล่นเป็นรายคน นะครับมันยาวกันไปหมดแล้วตอนนี้มันยุ่งเหยิงหมดแล้วครับนะครับสื่อก็ลงมั่วไปหมดนะครับไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับทุกๆฝ่ายเนี่ยมันกลายเป็นว่าบ้านเมืองมันเกิดสับสนแล้วนะครับไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรคนห่วงก็ห่วงคนอวยก็อวยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราอย่านะครับโอกาสพลาดนะครับของเพจเนี่ยกับกลุ่มเนี่ยมันโอกาสพลาดเยอะ นะครับพยายามอย่าหนึ่งอย่าลงนะครับรูปนะครับอย่าลงชื่อนะครับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแม้กระทั่งการพูดนะครับถ้าพูดไปในทางที่ดีพูดได้ชื่อพูดได้นามสกุลพูดได้พูดได้หมดถ้าพูดไปในทางแนวโน้มที่ดีนะครับหรือให้ข้อคิดได้ นะครับแต่ถ้านะครับไม่ดีนะครับอะไรเงี้ยไม่ได้ นะครับเกียนได้นะครับเกียนได้แต่ว่า <coughs> ต้องพอเหมาะพอควรนะครับในตามกฎหมายแล้วเนี่ยกม.เขาว่านะครับการติชมโดยสุจริต เข้าใจไหมนะครับติชมโดยสุจริตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางสิ่งบางอย่างเนาะเราเป็นคนสาธารณะนะครับเหมือนผมอะนะครับผมโดนด่าบางทีโดนด่าในกลุ่มเมื่อก่อนเนี่ยโอ้เยอะแยะนะครับผมก็ว่า นิดๆหน่อยๆก็ปล่อยไปนะครับแต่ไอ้บางที่ที่แบบเล่นในนั้นผมก็ต้องฟ้องนะครับเนี่ยฟ้องผมก็ฟ้องเหมือนกันนะครับเนี่ยเพราะผมไม่เสียค่าทนาย นะครับผมมีทนายความส่วนตัวนะครับมันต่างกันนะครับและสำหรับเนี่ยป้าอะไรนะครับย่าชิเนี่ยนะครับไม่มีทนายก็ต้องจ้างทนายอีกถูกไหมทุกคนต้องจ้างทนายหมดถูกไหมแต่ต่างจากผมผมไม่ต้องจ้างนะครับเพราะว่าทนายจากผู้ใหญ่ นะครับ ท่านดูแลนะครับตลอดนะครับขออย่างเดียวว่าผมไม่ผิดนะครับผู้ใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะระดับพลเอกหรือจะระดับไหนก็แล้วแต่เขาบอกว่าถ้าปู่ไม่ผิดไม่มีใครทำอะไรปู่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือนะครับความถูกต้อง เนาะผมเป็นครูคนนะบางทีเนี่ยถามว่าผมกระโดดลงมานะครับทำไม นะครับที่ต้องกระโดดลงมาเพราะว่ามันเกินกว่าขอบเขต นะครับบางทีเนี่ยนะครับคุณอาจจะมองการกระทำของคุณเนี่ยว่ามันเป็นความถูกต้อง นะครับเนี่ยคุณอาจจะมองไม่เห็นนะครับในสิ่งนั้นผมเลยต้องเป็นกระจกมนุษย์ให้นะถ้าฟังแล้วก็คิดนะครับเนี่ยถามว่าผมมีอะไรติ่งอะไรติดใจอะไรกับคุณหรือเปล่าไม่มีนะไม่มีนะครับกับพี่อัดกับใครแล้วแต่ไม่มีนะครับแต่นะครับผมยืนข้างประชาชนนะครับประชาชนผมจะเหี้ยจะเลวหรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ตำหนิได้ว่าได้กล่าวได้แต่อย่าข่มเหงอย่าคุกคามนะครับจนเกินกว่าขอบเขตคนเราเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำรู้เด้ทำอะไรต้องรู้สินะครับอย่าใช้อารมณ์ให้อยู่เหนือเหตุผลนะครับผมบอกให้เลยอย่างในกรณีนะครับของพี่อัดเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับผมไม่เห็นด้วยอย่างเช่นไปแจ้งความเขาเนี่ยต่างๆนานาเนี่ยนะครับแม้แต่ตอนนี้นะครับพี่ทนายเนี่ยนะครับทั้งประเทศเลยนะครับผมเข้าไปดูแต่ละคนพูดแล้วบอกว่าไม่เหมาะแล้วอย่างนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย มันเขาเรียกว่ามันเกินกว่าขอบเขต นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็กะจะลงไปนะครับดูเที่ยวด้วยนะครับเที่ยวด้วยแล้วก็ดูในเรื่องเกี่ยวกับพญาจิตตนาคราชเนาะ นะครับแล้วก็ความเป็นอยู่นะครับพี่น้อง YouTube ว่าเขาเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับไอ้เรื่องเกี่ยวกับนะครับคดีความให้เป็นเรื่องของกฎหมายนะครับ อย่าไปอะไรกันมากมาย นะตรงนี้ผมต้องบอกไว้ก่อน ครับผมนะครับสวัสดียามเช้า นะครับเห็นไหม นะครับเท่าไหร่เนี่ย57ท่านนะครับวันนี้วันทำงานนะครับ 8:11 วันนี้วันเปิดเทอม ผมถึงบอกไงนะครับถ้าจะลบนะครับก็ได้นะครับถ้าจะลบกับผมลบได้นะครับผมไม่ได้ว่านะครับเพราะผมเป็นคนตรงๆด้วยนะครับผมก็เป็นคนที่แบบว่าเอาความถูกต้องนะครับคำว่ามนุษยธรรมนะครับตั้งเป็นหลักคนเรามันจะผิดหรือไม่ผิดมันไม่ได้สำคัญเนาะมันสำคัญที่ว่าเราต้องดำเนินการไปตามกฎหมาย นะครับแต่ถ้าไอประเด็นที่แบบไปนั่งฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้ไม่ไหวนะครับ ความผิดเขายังไม่ชัดเจนนะครับเขาเรียกว่าอย่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เขาเรียกอะไรนะโยนแมลงนะครับเอาแมลงล่อนะครับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางสิ่งบางอย่างนะครับให้ยืนอยู่บนความถูกต้องนะครับบนความยุติธรรม นะครับตรงนี้สำคัญมากไม่อย่างนั้นนะครับมันจะเสียไปยันวงตระกูล นะครับไม่ได้เลย สิ่งพวกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็ขอแจ้งนะครับมากับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับในกลุ่มทุกๆท่านนะครับให้หลีกเลี่ยงนะครับการโพสต์รูปภาพนะครับหนึ่งนะครับยูทูบเบอร์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับรูปภาพนะครับที่ลงหน้าปกนะครับใน YouTube นะครับผมไม่รู้นะท่านจะฟังผมไม่ฟังผมก็ไม่รู้ผมแค่ชี้แนะเฉยๆลงได้นะครับแต่ต้องเป็นสิ่งที่นะครับ แคปชั่นเนี่ยเขาเรียกว่า <coughs> ตั้งชื่อหน้า YouTube อ่ะต้องให้มันดูพอเหมาะพอควร ผมบอกให้นะโอกาสพลาดเยอะ นะครับโดยการที่มันไปนำสิ่งของคนอื่นเข้ามาเนี่ยมันเขาเรียกว่าละเมิดสิทธินะครับตามมาตรา 5นี่คือละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแหละ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะทำปล่อยเขาทำไปนะครับเดี๋ยวแล้วผมจะให้ทนายความดำเนินการนะครับไปตามกฎหมาย